นิยายสั้นเรื่อง ลมเปลี่ยนทิศ From West to North ตอนที่สี่ ลมเปลี่ยนทิศ เวลาเสียชีวิต สิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาที น้ำตาไหลออกมาอีกแล้ว น่านไม่รู้เลยว่ามันจะอีกนานแค่ไหนที่เขาจะผ่านความเสียใจในครั้งนี้ไปได้ เขารู้ว่าเวลาจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้น น่านเขียนคำปลอบประโลมประโยคนี้ลงไปในนิยายของเขาจนนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว จงเชื่อในความยิ่งใหญ่ของเวลา เพราะมันจะพาให้เราผ่านทุกเรื่องร้ายไปได้ เวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่ง เวลาจะพาความปวดร้าวให้จากไป เวลาจะทำให้เรายิ้มได้เมื่อคิดถึงมันอีกครั้ง และอีกมากมายหลายประโยคที่บอกเล่าถึงความสามารถของเวลา ที่เขาจะหามาปั้นแต่งให้ดูสวยงาม ทว่าเมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับความเสียใจที่ไม่ทันได้ตั้งรับนี้ น่านกลับไม่เชื่อใจและศรัทธาในเวลาเลยสักนิด ว่ามันจะพาเขาผ่านไปได้จริงๆ เพราะจนถึงวันนี้ที่เวลาผ่านพ้นไปเป็นปี เขาก็ยังไม่อาจลบลืมความทรงจำแสนเจ็บปวดร้าวครั้งนั้นได้เลย น่าน คิดถึงพี่ คิดถึงเหลือเกิน ดวงตาเศร้าหมองจับจ้องไปยังท้องฟ้ากว้างไร้อาณาเขต ปกรณ์พาตัวเองกลับมาอยู่ที่บ้านในจังหวัดที่มีชื่อเดียวกันกับชื่อเล่นของเขา หลังจากจัดการเอกสารทางราชการต่างๆของประจิมจนเสร็จ โดยมีเอกลักษณ์เป็นคนช่วยเหลือในการขนย้าย ร่วมกันกับกฤษดาอดีตเลขาของพี่ทิศ ปกรณ์รู้สึกขอบคุณเอกลักษณ์เป็นอย่างมาก เขาไม่เคยคิดเลยว่าคนอย่างเราจะรู้จักกันและจริงใจต่อกันได้เพียงระยะเวลาสั้นๆแบบนี้ ถ้าหากว่าในช่วงเวลานั้นเขาไม่ได้รู้จักเอกลักษณ์ ปกรณ์ยังนึกไม่ออกเลยว่าใครกันจะเป็นคนที่อดทนนั่งฟังเขาคร่ำครวญถึงพิทิศ แม้เขาจะเป็นนักเขียนที่มีชื่อ เป็นนักเขียนบทที่ใครต่างต้องการ ทว่าเมื่อปกรณ์มาลองนึกถึงชื่อคนที่เขาจะเรียกได้ว่าเพื่อน เขากลับไม่สามารถหาได้เลย ซึ่งมันไม่ใช่เพราะคนอื่นไม่จริงใจต่อเขาหรอกนะ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะตัวเขาเองด้วยที่ไม่ค่อยไว้ใจใคร ปกรณ์รู้ดีกว่าตนเอง เป็นพวกชอบเก็บตัว ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร เพราะเขาต้องให้เวลาและใช้สมาธิกับงานของตนเอง เรียกว่าเป็นพวกโลกส่วนตัวสูงก็คงจะเถียงไม่ออก ตืดฮัลโหลเหนือ กล่องเสียงทักทายคนปลายสายที่มักจะโทรมาหากันในเวลาเย็นแบบนี้ เขาเริ่มเรียกชื่อเล่นอีกคนด้วยความสนิทสนมหลังจากที่รู้จักกันได้เกือบครึ่งปี เลิกงานแล้วหรอ ใช่ เหนือเพิ่งออกจากบริษัทเลยครับ แล้วนี่น่านทำอะไรอยู่หรอ อืม เรากำลังยืนชมวิวอยู่น่ะ คิดถึงคุณทิศใช่ไหม วันนี้ได้งอแงอีกหรือเปล่าหืมเสียงจากคนปลายสายบ่งบอกชัดเจนถึงความห่วงใย แม้จะพยายามพูดด้วยน้ำเสียงหยอกล้อกัน ช่วงนี้อากาศหนาวแล้ว ที่นู่นคงเย็นมากแน่ๆ น่าน อย่าลืมใส่เสื้อหนาๆด้วยนะ รู้ไหม เดี๋ยวไม่สบาย เดี๋ยวก็ได้ใช้ประกันหรอก อืมๆ รู้แล้วครับ ขอบคุณนะเหนือ ที่เป็นห่วงเราตลอดเลย เหนือ ขอรับคำขอบคุณ เป็นรอยยิ้มได้ไหมอ่ะ รู้ปะว่ารอยยิ้มของน่านมีค่ายิ่งกว่าทองคำอีกนะ เวอร์จริงๆ ถ้าแบบนั้นเราเอารอยยิ้มไปขายดีมั้ง น่านพ่นลมหายใจใส่โทรศัพท์ เพราะรู้สึกหมั่นไส้คนที่ชอบอะไรเกินไปมาก เอ้า เหนือพูดจริงๆนะเนี่ย กว่าจะได้เห็นน่านยิ้ม คือต้องไปบนศาลหลักเมืองกันเลยเถอะ <laughs> เขาหลุดยิ้มบางออกมาอย่างง่ายดาย เพียงเพราะคำพูดของคนปลายสาย น้ำเสียงน่าฟังและคำพูดติดตลกของอีกฝ่าย นับเป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้น่านผ่านความยากลำบากของแต่ละวันมาได้จนถึงตอนนี้ น่านนึกขอบคุณเหนืออยู่เสมอ ขอบคุณจากใจจริงๆ แล้วนี่จะกลับบ้านเลย หรือจะไปหาน้องก้องก่อน คือน่าน มีอะไร ทำไมทำเสียงอย่างนั้นน่ะ คนถูกเรียกชื่อด้วยน้ำเสียงเบาหวิว ถามกลับไปด้วยความห่วงใย มีปัญหากับน้องก้องอีกแล้วหรอ น่าน พอจะรู้จักน้องก้อง แฟนของเหนืออยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้สนิทสนมอะไร เพราะทั้งสองคนคบกันหลังจากที่เขาย้ายกลับมาอยู่ที่นี่แล้ว เหนือโอเคไหม เหนือโอเคมากเลยน่าน แต่แค่มันหงุดหงิดนิดหน่อย เอาน่าเหนือ น้องยังเด็ก คบเด็กก็ต้องทำใจหน่อยสิ เดี๋ยวพอหายงอน ก็มาง้อเหนือเหมือนเดิมนั่นแหละ คราวนี้ เหนือไม่เอาแล้วล่ะ toxic กับชีวิตเกินไป จากกันด้วยดีแล้ว เป็นอีกครั้งที่เสียงถอนหายใจของเอกลักษณ์ดังลอดโทรศัพท์มา ทั้งที่บอกว่าจากกันด้วยดี แต่น้ำเสียงกลับไม่ดีเอาสักนิดเลย ปกรณ์เองก็พานถอนหายใจตามไปด้วย จริงๆความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็ไม่ไปเป็นตามที่เจ้าตัวเขาบอกนั่นแหละ ส่วนใหญ่ก็เป็นเหมือนอากาศตอนที่ฝนกำลังจะตก ท้องฟ้าขมุกขมัว น้อยครั้งที่จะได้เห็นท้องฟ้าสดใส น่านอยู่ข้างเหนือนะ ไม่ว่าจะตัดสินใจยังไงก็ตาม ครับ ขอบคุณนะ สามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีห้าสิบห้าวินาที ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Happy New Year น่าน สวัสดีปีใหม่จ้า เป็นอีกปีแล้วที่เวลาเดินไปข้างหน้า และนับเป็นอีกปีที่เราสองคนได้รู้จักกัน หยุดสิ้นปีนี้ เอกลักษณ์เดินทางมาหาปกรณ์ที่จังหวัดน่าน ตั้งใจจะมาฉลองวันขึ้นปีใหม่ไปพร้อมกับอีกคน หลังจากวันนั้นที่เขาเลิกลากับคนรักอายุน้อยกว่า เอกลักษณ์ก็ไม่ได้คบหากับใครอีกเลย เพราะมีความรู้สึกบางอย่างที่ก่อตัวขึ้นในใจของเขามานานมากแล้ว มันเป็นความผูกพันที่มาพร้อมกับคำว่ารัก ใช่ เขาหลงรักปกรณ์ เอกลักษณ์รู้สึกเกินคำว่าเพื่อนกับคุณปกรณ์ไปตั้งแต่ที่เขาได้ใช้เวลาใกล้ชิดกับอีกคนตั้งแต่สามเดือนแรกที่รู้จักกันด้วยซ้ำ เป็นเขาเองที่คอยไปหาปกรณ์ทุกเย็นหลังเลิกงาน ไปนั่งทานข้าวเป็นเพื่อน พูดคุยไม่ให้อีกฝ่ายเหงาและเศร้าจนเกินไป ทว่าเขาก็ปกปิดมันไว้ เพราะรู้ว่าไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้น เอกลักษณ์รู้เป็นอย่างดีว่าปกรณ์รักประจิมมากขนาดไหน และเขาก็ยังรู้อีกว่าจะไม่มีใครเข้าไปแทนที่คนที่จากไปได้เลย ดังนั้น เซลล์หนุ่มจึงพยายามเว้นระยะห่าง ไม่โทรหาอีกคนทุกวันเหมือนก่อนหน้าที่จะมั่นใจในความรู้สึกตนเอง เขาพยายามทำงานล่วงเวลา แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่เลย กลับกันความรู้สึกห่วงใย คิดถึง และอยากดูแลปกรณ์นั้นยิ่งเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเป็นในตอนที่รู้ว่าอีกฝ่ายจะย้ายกลับบ้านเกิด เขาก็ยิ่งห่วงและร้อนใจ เหนือเคยคิดที่จะบอกความรู้สึกกับน่าน แต่ต่อให้สร้างกำลังใจมาขนาดไหน ก็ไม่สามารถพูดออกไปได้เลย เมื่อถึงเวลาที่เผชิญหน้ากันจริงๆ คงเพราะเขารับรู้ถึงความรัก ความคิดถึงที่น่านมีให้พี่ทิศยังคงอยู่อย่างแน่นหนา และน่านเองก็ยังไม่เปิดรับใคร ซึ่งมันบ่งบอกชัดเจนเลยว่า เขาไม่มีสิทธิ์ใดๆเลย น้องจากเป็นแค่เพื่อน แน่นอนว่าแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยด้วยซ้ำ และด้วยเหตุนี้ เหนือจึงตัดสินใจที่จะลองเปิดใจให้คนอื่น เขาเริ่มหาคนคุย ซึ่งก็มีหลายคน แต่ก็ไม่เคยมีใครได้สานสัมพันธ์กันมากกว่าแค่พูดคุย จนกระทั่งมารู้จักกับก้อง นักศึกษาปีสาม คณะบริหาร เราคุยกันถูกคอ เพราะไลฟ์สไตล์ค่อนข้างเหมือนกัน รวมไปถึงรูปร่างหน้าตาที่ตรงสเปคของเขาด้วย หลังจากคุยได้เดือนกว่า ก้องก็ขอเขาเป็นแฟน ตอนนั้นเหนือยังไม่ได้พร้อมเท่าไหร่หรอก เอาตามความจริงก็คือเขาแค่ถูกใจก้อง แต่ว่าเขาไม่ได้รู้สึกจะสามารถรักน้องได้ เพราะเขารักคนอื่นไปหมดหัวใจแล้ว ทว่าสุดท้ายเหนือก็ตกลงที่จะคบกับก้อง ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาน่าจะรักก้องได้สักวัน แต่ก็นะ ความรักไม่ใช่การผสมสี ที่จะเปลี่ยนไปง่ายๆ เพียงแค่หยดสีอื่นลงมาแทนที่ได้ แค่เพียงหยดเดียว เขาไม่มีความรู้สึกกับก้องมากไปกว่าความถูกใจเลย แม้เราจะลึกซึ้งกันทางร่างกายไปแล้วก็เถอะ ทว่าหัวใจของเขาก็ยังเป็นของคนที่อยู่ห่างกันเกือบเจ็ดร้อยกิโลเมตร คนที่เหนือไม่สามารถห้ามให้ตัวเองเลิกโทรไปหาทุกๆวันได้ ไม่ว่าจะเป็นเช้า บ่าย หรือเย็น ในช่วงเวลาหนึ่งวัน เขาจะต้องได้ยินเสียงของน่าน เหนือรักน่านมาก มากขึ้นเรื่อยๆ จนเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์กับก้อง ซึ่งมันเป็นวันนั้นที่ก้องยกเรื่องของน่านขึ้นมาทะเลาะกับเขาอีกแล้ว ถ้าพี่เหนือไม่เลิกคุยกับน่าน พี่เหนือก็ไม่ต้องยุ่งกับก้องอีก มีเหตุผลน้อยสิก้อง เขาปรามน้องออกไปด้วยเสียงเหนื่อยหน่าย ทั้งๆที่เพิ่งจะเช้าอยู่แท้ๆ แต่ก้องก็มาหาเรื่องทำให้บรรยากาศของวันไม่สดชื่น เหนือจึงคิดว่ามันคงสุดทางแล้วจริงๆ พี่เหนือคิดว่าก้องไม่มีเหตุผลหรอ ทั้งๆที่พี่เหนือก็รู้อยู่แก่ใจตัวเอง พูดอะไรน่ะ พูดไปเรื่อยเลย งั้นพี่เหนือก็สาบานมาสิ ว่าพี่เหนือไม่ได้คิดอะไรกับพี่น่านเกินกว่าเพื่อน ที่พูดออกมาแบบนี้ ก้องต้องการอะไร เหนือไม่ได้ทำความต้องการของน้อง เพราะเขาคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาทำอะไรแบบนั้น ก้องจะให้พี่ทำยังไงปัญหานี้ถึงจะจบ เลิกยุ่งกับพี่น่าน มีแค่ก้องคนเดียวทำได้ไหม ก็พี่มีแค่ก้องคนเดียวอยู่แล้ว ส่วนน่านก็เป็นเพื่อน เพื่อนเหรอ <laughs> เพื่อนรักที่แอบรักเพื่อนมากกว่า อืม พี่รักน่าน พอใจหรือยัง แล้วทีนี้จะเอาไงต่อว่ามาเลย เหนือรู้ว่าเขาทำตัวแย่มากกับความสัมพันธ์นี้ แต่ถ้าไม่ยอมรับออกไป เขาก็ทำตามความต้องการของก้อง ซึ่งการที่จะให้เหนือเลิกติดต่อกับน่าน เขาไม่สามารถทำให้ได้จริง เลิก เลิกกันเถอะ ครับ ถ้าก้องต้องการ พี่ขอโทษนะ ขอโทษที่เห็นแก่ตัว เขาเดินเข้าไป กอดคนที่ยืนร้องไห้จนตัวสั่นเทา ความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามาใส่ตัวเขา ทว่าอีกส่วนหนึ่งกลับรู้สึกเหมือนสามารถแกะปม เงื่อนที่ตนเองผูกเอาไว้ออกได้ในที่สุด มันมีทั้งความเสียใจและโล่งใจในเวลาเดียวกัน นับจากวันนั้น เหนือก็บอกกับตัวเองว่าเขาจะไม่ดึงใครเข้ามาแทนที่น่านอีกแล้ว และเขาก็ทำแบบนั้นได้จริงๆ จนกระทั่งถึงวันนี้ สามปีที่ได้อยู่ข้างๆกับคนที่ตนเองหลงรัก น่าน หืม เสียงของคนที่อยู่ข้างกันขานรับกลับมา เหนือหมุนตัวหันไปหาเจ้าของชื่อที่เขาเอ่ยเรียก เขาใช้มือทั้งสองข้างจับไหล่บางของอีกคน เพื่อให้หันมาเผชิญหน้ากัน ดวงตาคู่สวยติดความสงสัยมองมาที่เขา คิ้วเข้มได้รูปเลิกขึ้นอย่างมีคำถาม เหนือมีอะไรหรอ ทำหน้าซะจริงจังเชียว อืม จริงจัง อ่า มีเรื่องสินะ เขายักหน้ารับคำถามของคนตรงหน้า เวลานี้หัวใจของเหนือเต้นแรงอย่างห้ามไม่หยุด ถ้าไม่นับช่วงเวลาที่น่านกำลังเสียใจ แล้วเขาถือวิสาสะกอดอีกคน ครั้งนี้ก็นับเป็นระยะห่างระหว่างเราที่น้อยที่สุดแล้ว เหนือรู้ว่าน่านรักพี่ทิศมาก และรู้ว่าจนถึงวันนี้ น่านก็ยังรักและคิดถึงพี่ทิศอยู่ อืม แล้ว แต่เหนือก็รักน่าน รักมานานแล้ว เหนืออยากเป็นคนดูแลน่าน แต่เหนือก็รู้ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้เลย เพราะเหนือเคยพยายามแล้ว พยายาม ใช่ เหนือพยายามที่จะเข้าไปแทนที่พี่ทิศในหัวใจของน่าน แต่เหนือก็สู้พี่ทิศไม่ได้สักนิด <sighs> จบบทสนทนาด้วยเสียงลมหายใจที่เหนือไม่สามารถตีความหมายได้ของน่าน เราสองคนจ้องตากันโดยไม่พูดอะไรออกมา บรรยากาศรอบตัวดังระงมไปด้วยเสียงแมลงกลางคืน ลมหนาวพัดผ่านร่างกายของเราไป ทว่าความหนาวเหน็บจากร่างกายที่ปะทะกับความเย็นจัดในวันเริ่มต้นปีของเมืองน่านนั้น ยังไม่เหน็บหนาวเท่ากับการได้สบตาคนชื่อน่านตรงหน้าเลย เหนือกลัวคำตอบที่จะได้รับ กลัวเหลือเกินว่านี่จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้ใกล้ชิดกัน เวลายังเดินต่อไปเรื่อยๆ เราสองคนยังยืนมองหน้ากันโดยไม่มีใครคิดที่จะละสายตาไปไหน เหนือพยายามค้นหาความรู้สึกที่ส่งผ่านมาจากดวงตาของน่าน แต่ยิ่งพยายามเท่าไหร่ เขากลับค้นเจอแต่ความว่างเปล่า จนกระทั่ง น่าน เหนือ เราสองคนตกตะกอนความคิดของตนเอง ถึงได้เอ่ยเรียกชื่ออีกคนออกไปพร้อมๆกัน เหนือพูดก่อนเลย ไม่เอา น่านพูดก่อนเถอะนะ เหนือกลัว กลัวอะไร คำถามย้อนกลับของน่านทำให้เหนือเลือกที่จะหลบตา เขาคิดว่ามันยากเกินไป หากจะต้องบอกความกลัวทั้งที่ยังสบตากับอีกคนอยู่ เหนือรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง หัวใจหวิววาบแทบจะหยุดเต้นลงไป เหนือกลัว กลัวว่าจะไม่ได้เจอน่านอีกแล้ว อืม นั่นสิเนาะ น่าน ให้เวลาเหนือทำใจก่อนได้ไหม คือเหนือ เหนือจะพยายามเลิกคิดแบบนี้กับน่าน แต่เหนือ ขอร้องเถอะนะ ขอร้อง น่าน อย่าหายไปจากเหนือได้ไหม เหนือพูดด้วยน้ำเสียงอ้อนวอน ขอบตาทั้งสองข้างผ่าวร้อน หยาดน้ำใส ลื้นเอ่อขึ้นเต็มดวงตา หากว่าเขากระพริบตาเพียงเล็กน้อย น้ำตาก็พร้อมที่จะไหลอาบแก้ม ไม่ขอมากไปละเหนือ ถ้าเหนือเลิกคิดกับเราได้จริงๆ เหนือก็คงคิดทำได้ไปนานแล้ว จริงไหมล่ะ อืม แต่ แต่เหนือจะพยายาม จะทำให้ได้เลยนะ น่าน เหนือสัน พอเถอะเหนือ น่าน ไม่ต้องทำอะไรเพื่อน่านอีกแล้ว เหนือทำให้น่านมามากเกินไปแล้ว หัวใจของคนฟังแทบหยุดเต้นทันทีที่ได้ยินประโยคคล้ายตัดความสัมพันธ์ เหนือเม้มปากแน่นเพื่อข่มกั้นน้ำตาที่กำลังจะไหลออกมา เขาไม่อยากอ่อนแอให้น่านได้เห็นมากไปกว่านี้ ไม่อยากให้มีภาพจำไม่ดีหากเราต้องจากกัน เหนือขอโทษ ขอขอโทษ ขี้แงแบบนี้จะดูแลน่านหรือจะให้น่านดูแลเหนือกันแน่หึ เหนือดูแลนะ ฮะ น่าน น่าน หมายความว่ายังไง น่าน น่านไม่ได้หลอกเหนือใช่ไหม ใช่ไหมน่าน หลอกอะไร น่านยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ เหนือเป็นอะไรเนี่ย เสียงดังจัง ฮะ น่านอ่ะ น่าน อะไร เรียกอยู่ได้ เรียกจนอยากเปลี่ยนชื่อแล้วนะ ไม่เอาดิน่าน อย่าแกล้งเหนือแบบนี้ เมื่อกี้น่านบอกจะให้เหนือดูแลน่านแล้วใช่ไหม ใช่ไหมครับ เปล่า อ้าว เมื่อกี้แค่ถามว่าตกลงใครจะต้องดูแลใครกันแน่ คนโดนเรียกชื่อเล่น จนเอียนชื่อตัวเอง ยกมือขึ้นกอดอก ดวงตาจับจ้องใบหน้าคนที่เมื่อกี้ยังน้ำตาเล็ดน้ำตาลอดอยู่เลย แต่ตอนนี้กลับมีท่าทีตื่นเต้นเสียอย่างกับถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ส่วนตอนนี้จะถามว่าน่านกินเก่งนะเลี้ยงไหวเหรอ ไหว ไหวดิ ไหวอยู่แล้ว เลี้ยงได้ทั้งชีวิตเลยครับ อืมอืมอืมงั้นก็ฝากเลี้ยงดูลูกค้าคนนี้ด้วยนะครับ คุณประกัน แน่นอนครับผม คุณลูกค้า เหนือดึงตัวน่านเข้ามากอดด้วยความตื่นเต้นและคนดีใจ ร่างกายของเราแนบชิดส่งผ่านความอบอุ่นให้กัน เป็นสัญญาณการเริ่มต้นเส้นทางใหม่ของเราทั้งสอง คนหนึ่งที่ปิดตายหัวใจมาตลอดหลายปี กับอีกคนที่แอบรักยาวนานไม่ต่างกัน ใช่ว่าน่านจะไม่รับรู้ถึงความห่วงใยที่มากเกินกว่าเพื่อนทั่วไป จะมีให้กันที่เหนือส่งมา และก็ใช่ว่าน่านจะไม่หวั่นไหวในความมั่นคง จริงใจ และสม่ำเสมอของเหนือ น่านเองก็รู้สึกดีกับเหนือ เกินกับความว่าเพื่อนมานานมากพอสมควรแล้วล่ะ เพียงแต่เขาไม่ได้อยากรีบร้อน และน่านก็ต้องการให้ตัวเองมั่นใจก่อนว่าความรู้สึกที่มีให้อีกคนนั้นมันไม่ได้เกิดมาจากความเหงา จวบจนวันนี้ วันที่เหนือเป็นฝ่ายสารภาพออกมาก่อน ซึ่งน่านก็ตกตะกอนหัวใจตัวเองได้แล้วเช่นกัน ทว่าน่านก็ไม่เคยหมดรักพี่ทิศลงไปเลย พี่ทิศยังคงอยู่ในความทรงจำ เป็นรักแท้ เป็นหัวใจของน่านตลอดไป ซึ่งเหนือเองก็รู้ดีว่าในหัวใจของน่านยังคงมีพี่ทิศเสมอ เหนือไม่ได้เข้ามาแทนที่พี่ทิศในหัวใจของเขา แต่เหนือเป็นต้นไม้กล้าต้นใหม่ที่ค่อยๆเบ่งบานอย่างรากลึกลงสู่หัวใจของเขา และนับจากวันนี้ ณ วินาทีนี้เป็นต้นไป น่านจะเริ่มออกเดินทางไปในเส้นทางความรักครั้งใหม่ ก้าวจากพิทิศประจิม เพื่อไปสู่กลางใจของทิศเหนือ Love Forever สำหรับเรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากติดตามนิยายเรื่องต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ